สวัสดีครับพบกันแล้วแล้วกับแลกันนิวันนี้จะพามาแลปืนสั้นที่น่าใช้อีกกระบอกหนึ่งถ้าใครกำลังมองหาปืนลูกโม่ไว้สำหรับยิงเป้าหรือไว้เฝ้าบ้านรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยครับจับปืนทุกครั้งต้องตรวจสอบความปลอดภัยก่อนเพื่อน ปืนลูกโม่ยี่ห้อ Smith and Wesson Model หกสิบเจ็ด หน้าตาจะเหมือนกับโมเดล สิบห้า ที่มีการปรับเปลี่ยนวัสดุจากเหล็กมาเป็นสแตนเลสรู้จักกันในชื่อ Combat Masterpiece เริ่มผลิตช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวนี้โมเดล หกสิบเจ็ด หก มีการปรับปรุงพัฒนาเป็นครั้งที่ หก จุดที่เปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดจากรุ่นก่อนหน้าคือลำกล้องจะเป็นแบบสองชิ้นเริ่มผลิตในปีคศสองพันสี่ ปัจจุบันปืนรุ่นนี้ได้เลิกผลิตไปแล้วนะครับรายละเอียดตัวปืนเป็นปืนขนาดกลางโครงเคบริษัทผู้ผลิต Smith and Wesson ที่อยู่โรงงานรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาด้านซ้ายตัวปืนระบุใช้กระสุนขนาดจุดสามแปด Special รองรับลูกกระสุนบวกพีที่มีดินขับมากกว่ากระสุนปกติมีโลโก้ผู้ผลิตอยู่ที่โครงปืนชิ้นส่วนโครงปืนโมลำกลองทำจากสแตนเลสทั้งหมดตรงการขัดปลอกจะปล่อยเปลือยอยู่แบบนี้เหมือนกับโมเดลสิบห้าลำกลองยาวสี่นิ้วโมบรรจุกระสุนได้หกนัดศูนย์หน้าเป็นทางลาดแต้มสีแดงให้เห็นได้ชัดศูนย์ล่างปรับได้สี่ทิศทางสายขวาบนหลังกระบอกนี้เจ้าของได้แต้มสีขาวไว้ที่ศูนย์ล่างนะครับล่างเสาะรองลดแสงสะท้อนไปที่ศูนย์เล็งประกับด้ามปืนวัสดุเป็นยางขึ้นรูปเป็นรองนิ้วปุ่มปลดโมใช้งานได้ง่าย ตรงนี้เป็นที่สำหรับล็อกปืนโดยกุญแจถ้าล็อกแล้วจะไม่สามารถงางงอกและไม่สามารถลั่นไกได้นอกซับมีลายกันลื่นยึดเกาะกับนิ้วได้ดีตั้งแต่โมเดล หกสิบเจ็ดขีดสี่ เป็นต้นมาได้ปรับเปลี่ยนให้เข้มแทงชนวนอยู่ด้านในเฟรมแทนที่เข้มแบบติดอยู่กับนอกซับระบบความปลอดภัยด้านในมี hammer block ป้องกันนอกซับกระแทกกับเข้มแทงชนวนโดยไม่ได้ตั้งใจน้ำหนักไกยิงแบบ double action ประมาณ สิบสาม ปอนด์ยิงแบบ single action ประมาณ สี่จุดห้า ปอนด์กระบอกนี้ได้ปรับแต่งในส่วนของสปริงมาแล้วยิง single action ใช้แรงประมาณ สองจุดห้า ปอนด์ความยาวตลอดตัวปืน ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรสูงประมาณ สิบห้า เซนติเมตรน้ำหนักปืนเปล่า หนึ่งจุดศูนย์สอง กิโลกรัมรวมลูกกระสุนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมราคามือสองน่าจะอยู่ในช่วง หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับมาแลความพิเศษของปืนกระบอกนี้กันครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ